สวัสดีครับอิสระ channel นะครับก็พามาชมคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปไลฟ์ย้อนหลังของชาลีนะครับก็เพิ่งไลฟ์จบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทุกคน ชาลีเองก็มาที่บ้านโชคชัยสี่นะครับที่ของหายนะครับทุกคนที่ขโมยขึ้นบ้านชาลีเองบอกว่าขโมยที่ขึ้นบ้านก็ตัดไฟด้วยนะครับทำให้ในบ้านไม่มีไฟนะครับของทุกอย่างคือเอาไปหมดนะครับเหลือไว้แต่ตู้เย็นตู้เย็นนี้ก็แช่งูนะครับชาลีบอกว่ามันไม่เอาไปเพราะว่าชาลีแช่งูที่ตายที่เคยเลี้ยงไว้ชาลีเองก็บอกว่าของสะสมมีเป็นพันๆชิ้นบางอย่างก็จำได้บางอย่างก็จำไม่ได้นะชาลีเองก็บอกว่าของที่มีค่าทางจิตใจ อันนี้ชาลีจะขอคืนและชาลีก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว และของบางอย่างชาลีก็จะไม่เอาคืนขอแค่คนที่ซื้อไปบอกว่าซื้อมาจากใครช่วงนี้ชาลีบอกว่าชาลียกเลิกงานทั้งหมดเลยนะครับไม่อยากให้ เอฟ ซี มาซื้อของเพราะว่าสงสารชาลีนะครับชาลีบอกว่าจะกลับมาเมื่อพร้อมนะครับทุกคน
คุณบอกผมว่าผมสร้างคอนเทนต์ผมจะบอกให้ว่าทำไมมันไม่เอาตู้เย็นไปด้วยรู้ป่ะครับ เพราะตู้เย็น ผมแช่งูอยู่ ผมว่ามันก็น่าจะตกใจนิดนึงอยู่อะเนื่องจากว่าคืองูเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยงูผมเนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้องหมดนะครับใบการการเลี้ยงสัตว์ของผมเนี่ยอ่างูตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีระบุหมดว่าเป็น อายุเท่าไหร่ตัวผู้ตัวเมียตัวอะไรเงี้ยผมจะบอกให้ว่าพอดีว่างูผมมันอายุสิบเป็นสิบปีแล้วแล้วมันก็เสียชีวิตนะครับผมก็จะแช่แช่ในตู้เย็นไว้ก่อนบางตัวฝังบางตัวที่ความทรงจำไม่นี่มาก ผมจะ อ่าเอางูเนี่ยให้คนอนุรักษ์เครื่องดนตรีเนี่ยเอาหนังของเขาเนี่ยไปทำเป็นเครื่องดนตรีเพื่อเก็บเพราะว่างูของผมเนี่ยแต่ละตัวตอนยุคซื้อนู้นเนี่ยผมมีงูเป็นร้อยตัวนั้นเพื่อนตอนนู้นนะนะ แล้วก็คือเอาถามคนเลี้ยงสัตว์จะรู้จริงผมมีพวกนี้จริงตัวที่แบบหายากๆเนี่ยตัวนึงเนี่ยตัวมันเป็นราคาเป็นแสนนะครับ สีทองสีขาวตัวใหญ่ตัวยาว ก็คือเราพอเขาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเราจะฝังบางตัวเนี่ยเราก็จะเอาให้เขาไปไปทำเครื่องดนตรีหรือตัวผมเองก็จะใช้เนี่ยวิธีการที่ว่าให้เอาเครื่องดนตรีของเราเนี่ยไปให้เขาทำด้วยไปทำหนังเครื่องดนตรีนะครับหรือว่าใส่กรอบเพื่อมาดูไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือตู้เย็นนะที่มันไม่ยกไปอ่ะ เพราะมันมีงูอยู่ข้างใน <laughs> เพราะผม ผมมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยคือผมกำลังจะเอาอันเนี้ยตัวเนี้ยไปฝังแต่ว่า พอมาถึงปุ๊บก็คือโอ้โหเน่าเลยนะครับเน่าเน่าแบบเหม็นทั้งบ้านนะครับตอนนี้คือทั้งบ้านเนี่ยเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นน้องงูผมเนี่ยเน่าทั้งหลังเลยนะเน่าแบบถึงชั้นสามเลยอ่ะ มาพูดแบบกันแบบสบายๆก่อนให้เข้าใจชีวิตคนอย่างผมก่อนว่าทำไมมันถึงมีคนแบบนี้บนโลกแล้วทำไมคนคนนอกไม่เข้าใจใช่โดนตัดไฟนะครับตัดไฟมาถึงเนี่ยคือโจรพวกเนี้ยมันก็ไม่โง่หรอกมันก็มาถึงมันก็ตัดไฟหลักก่อนนะครับทั้งหมดนะครับ มา จริงๆผมจะมีทำงานก่อนสามสิบนี้นะเพื่อนๆอันนี้ผมพูดจริงๆนะแต่สิ่งที่ผมเป็นตลอดนะครับแล้วทุกคนก็ยังมองผมเป็นคนฉวยโอกาสเร็วๆรู้ไหมลองมาถามลูกค้าผมยกเลิกทุกงานนะครับผมไม่ต้องการให้คนมามาเจอผมมาหาผมที่งานเพราะความสงสารมาซื้อของผมเพราะความสงสารนี่คือสิ่งที่ผมทำจริงๆในทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วตอนผมมีปัญหาผมก็ เบรกงานอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวค่อยทำกันใหม่นะครับรอให้มันเคลียร์อะไรหลายๆอย่างก่อน อืมก็มาต่อ คิดเรื่องงูแล้วก็คือตู้เย็น มันถอดไปยันก๊อกน้ำเลยแต่ทำไมไม่ถอดตู้เย็นก็เนื่องจากที่ว่ามันมีงูแช่อยู่นะครับผมผมว่าคงเปิดแล้วก็ตกใจนิดนึงอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้ไม่ต้องสงสารผมนะครับฟังดีๆนะครับผมไม่ต้องสงสารผมทั้งสิ้นนะครับ เหตุการณ์พวกนี้เกิดกับชีวิตผม บ่อยมากบ่อยมาก มีทั้งช่วงที่เกิดแบบร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง อันนี้คนนอกแล้วกันคนนอกที่ที่ไม่เข้าใจตัวผมนะครับผมวันนี้ผมจะอธิบายดีๆนะครับทั้งที่บางคนอาจจะด่าคุณละ ว่าทำไมผมถึงปล่อยปละละเลย บ้านนี้ไม่อย่างนี้ ผมรู้สึกว่าอ่ะมันเป็นความผิดผมด้วยไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็อย่าโทษผมคนเดียวเลย ผมมีบ้านที่มัน คือบ้านของผมผมเก็บของในบ้านของผม ผมเก็บในเซฟผมอย่างดี อย่างดีจริงๆนะครับตู้เซฟผมก็ซื้ออย่างดีมานะครับ แต่ว่าบ้านมันจะถูกขโมยนะครับจะถูกโจรมันขึ้น มันก็เป็นความผิดของคนพวกนั้นด้วยนะครับไม่ใช่ความผิดผมอย่างเดียว อีกอย่างหนึ่งทำไมคุณคิดว่าผมดูแลบ้านไม่ดีอะไรผมจะตอบไปภาษาผมครั้งนี้บ้างนะ ผมบ้านผมมีเยอะครับผมมีบ้าน แค่ตัวบ้านผมมีเป็นสิบหลังนะครับที่มันเป็นบ้านของผมเองนะ ผมก็ มันคือบ้านผมอะที่ผมอาจจะข้อเสียคือดูแลไม่ทั่วถึง ก็เป็นเป็นข้อผิดของผมเอง นะครับส่วนเรื่องกล้องเนี่ยโทษผมมาเลยผม ด้วยความที่เรามีบ้านเป็นสิบหลังเรามีที่ดินเป็นสิบที่เรามีของสะสมเป็นเป็นพันชิ้นนะครับมีรถเป็นเป็นร้อยคันนะผมพูดจริงๆก็คือผมรู้สึกว่าผมก็ดูแลเท่าที่ผมดูได้แล้วผมเป็นพวก อาจจะสับเพร่านิดนึงที่ว่า สัญญาณมันหลุดแล้วเราไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้ต่อมันเพราะว่าเราก็อยู่มาหลายปีนะเราเข้ามาเช็คมันทุกทุกทีตลอดสิ่งหนึ่งที่จะพูดให้คุณพวกคุณเข้าใจแล้วมันไม่ใช่เรื่องเวอร์แต่มันเป็นเรื่องอาจจะปัญญาอ่อนสำหรับพวกคุณหรืออะไรนะครับ สำหรับคนนอกที่ไม่เข้าใจผมนะ ทำไมผมไม่มาบ่อยๆ คุณอาจจะไม่เคยเจอคนที่เป็นแบบนี้จริงๆนะ ผมอยู่บ้านไหนนะครับผมถ้าผมเคยมีเรื่องราวที่อยู่กับคนที่ผมรักหรืออะไร แล้วถ้าวันหนึ่งเราเลิกแยกย้ายไปอ่ะ สิ่งที่ผมอาจไม่เหมือนคนอื่นคือ ผมทิ้งบ้านครับ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นมาตลอดนะครับ ผมจะทิ้งบ้านหลังนั้นไปเลยนะครับ แล้วถ้าไม่กลับไปเหยียบได้ก็ ก็จะเป็นอะไรที่ที่จะพยายามทำตลอดผมเคย อยู่กับใครที่ไหนมานะครับ ผมแค่เลิกนะครับผมทิ้งบ้านหลังนั้นครับของทุกอย่างผมไม่ย้ายครับ และผมก็ไม่เอาของพวกนั้นทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าผมเคยผูกพันเลยอะไรผมจะก็อืมก็เก็บบ้านหลังนั้นไว้ดูแค่นั้นนะครับสิ่งที่ผมเป็น หายแปลกใจกันบ้างได้หรือยัง แล้วมันก็มีหลายหลังด้วยนะที่ผมทิ้งมาจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงทำเล่นเปลี่ยนเป็นจากทิ้งบ้านก็ขายทิ้งบ้างแล้วกันคงเป็นอย่างเงี้ย อืมไม่ได้เรียกว่าตัดขาดหรอกครับมันเรียกว่าคนที่มันยังเก็บของนี้อยู่ก็แปลว่ามันคงคงแบบว่ามีอะไรคิดความคิดอะไรมันหลายๆอย่างก็เหมือนหลังเนี้ยครับ ไฟไหม้ผมทำไง ผมก็ทิ้งบ้านหลังนี้ไปครับอืมแต่หลังนี้จริงๆมัน ผมว่าแค่ทิ้งบ้านแค่นั้นเองแล้วก็กลับมาดูมันเดือนละครั้ง เดือนละสองครั้ง หลายคนเลยไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงแบบเป็นอะไรแบบนี้ได้นะครับอืม ตรงข้ามบ้านผมเพิ่งย้ายออกไปนะครับมันเลยกลายเป็นเหมือนบ้านร้างแล้วก็ ข้างบ้านหลังใหญ่ที่ใหญ่มากๆใครผ่านก็น่าจะเห็น ก็เป็นบ้านร้าง เพิ่งเป็นบ้านร้างนะครับตรงข้ามอะไรเงี้ย มา เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อก็จะพยายามพูดอะไรให้รวบรัด อธิบายอีกนิดนึงเพราะว่าผมคงไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้มากผมเป็นคนซื้อของนะครับหลายคนถ้ามีของสะสม ราคาเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยพวกคุณก็คงถ่ายรูปมันไว้หรือถ่ายรูปลงเพื่อให้คนอื่นได้เห็นบ้าง สิ่งที่ชีวิตผมเป็นนะครับที่ชีวิตผมเป็น ผม ไม่เคยถ่ายรูปสิ่งของที่ผมสะสม คนใกล้ตัวที่อยู่กับผมอะถึงจะรู้ว่าผมสะสมอะไร พวกคุณเลยงงว่าทำไมผมถึงเก็บของไม่ดีน่ะ ผมเป็นคนไม่ดีจริงๆนะในในแค่สิ่งของนะครับแต่กับคนที่ผมรักหรืออะไรผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ คุณเคยเห็นคนที่ซื้อมอเตอร์ไซค์คันเป็น รวมแต่งเนี่ยเป็นล้าน หลายคันแล้วซื้อมาเพื่อตากแดดไหมให้มันพังไว้ให้มันสีซีดน่ะคือสิ่งที่ผมเป็นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็พูดให้คุณเข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับผมเป็นอย่างเงี้ย ผมซื้อไวโอลินตัวละสองแสนตัวละหลายแสน ผมไม่เคยถ่ายรูปสิ่งพวกนี้ ผมไม่เคยถ่ายรูปจริงๆนะครับ รถคุณเคยเห็นผมซื้อรถใหม่ และผมถ่ายรูปให้พวกคุณเห็นไหมล่ะ ผมไม่เคยถ่ายคันมันจะแพงเท่าไหร่เป็นล้านกี่ล้านผมก็ไม่เคยถ่ายเนื่องจากอะไร ผมไม่ใช่คนที่ถ่ายรูปของที่ผมซื้อแล้วก็ส่วนใหญ่ที่คุณได้เห็นจะได้เห็นจากคนรอบตัวผมมากกว่าอืมไม่อันนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจก่อนสิ่งว่าที่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นแล้วมันมีคนแบบนี้บนโลกจริงๆนะครับ อืม เอ่อ คันทั้งแขนทั้งไข่นะครับ มา ต่อ อืม ใคร หวังว่ามันจะมีได้เห็นบ้างนะ ผมชอบซื้อของ ณ ปัจจุบันนี้มีไวโอลินราคาหลายบาท หรือเครื่องดนตรีหลายชนิดนะครับ หรือรถหรืออะไรที่ผมจ่ายเงินซื้อไว้เต็มจำนวนแล้ว แต่ไม่เอา ก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นปีแล้วไม่ไปเอา แต่ละคนเนี่ยทักทวงผมมาว่าช่วยไปรับเถอะ ผมเป็นนิสัยอย่างนี้แต่เด็กแล้วนะครับ ทำไมผมไม่ไปเอา เนื่องจาก ตอนหลังเนี่ยผม ผมรู้สึกว่า อะไรที่มันมันมีมูลมูลค่าเนี่ย ผมไม่ไปเอา เพราะว่าผมเก็บไม่ดี ผมเลยไปซื้อ แม้ว่าของจะแพงตัวเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ผมซื้อ แล้วผมก็ให้เจ้าของเขาเก็บไว้ ผมไม่รู้ว่าเขาขายด้วยความเดือดร้อนหรืออะไร แต่ผมซื้อ เพราะผมรู้สึกว่าอนาคต มันอาจผมค่อยไปเอา เขาแต่ละคนเนี่ยทวงถามผมเยอะมากนะครับ ของมากมายที่ผมไปซื้อจ่ายเงินไว้เต็มจำนวนนะครับ แต่ผมไม่ไปเอา ผมรู้สึกว่า แต่ละอย่างที่เขาเก็บเนี่ย เขาเก็บในห้องที่มันรักษาอุณหภูมิ เขาเก็บในห้องที่แบบเก็บห้องเดียวกับไวน์ เนื่องด้วยบางเครื่องดนตรีบางชิ้นเนี่ยราคามันสูงมาก เขาต้องเก็บในห้องที่มันเป็นอุณหภูมิที่ดีนะครับ แต่ผมเนี่ยรู้ว่าถ้าผมโตมาแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเอามาเนี่ยมัน มันไม่มีประโยชน์ ผมให้เขาเก็บต่อไปดีกว่า หลายอย่างที่ผมซื้อแล้วผมไม่ได้ไปเอามีเยอะมากจริงครับ มันมีคนแบบนี้จริงๆนะครับ อืม เครื่องดนตรีเก็บมาหมดประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ ผม บาง บางอย่างผมแจ้งความ บางอย่างผมไม่แจ้งความเนื่องจากอะไร การแจ้งความนะ ผมจะบอกให้ว่าคุณต้องรู้ลักษณะของ อ่า ของ ของคุณที่มีอยู่ รู้ราคา รู้จำนวน รู้อะไรชัดเจน ผมจะบอกให้ว่าไวโอลินผมเนี่ย ถ้าผม ผมไม่เปิดกล่องมันดูแล้วดูใบ cer เนี่ย ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ผมพูดเลยว่าผมจำไม่ได้นะครับ กี่ร้อยกี่ร้อยตัวเครื่องดนตรีผมจำไม่ได้หรอกครับ ฟุตโบราณที่อยู่ในตั้งแต่ยุคสงครามโลกนะครับ หรือว่าฟุตเก่า ผมจำไม่ได้หรอกครับ ผมไม่จำด้วยครับ ผมพูดจริง ผมสะสมมาทั้งหมด สิบยี่สิบ ปี ผมไม่รู้ผม ผมจะจำมันยังไงนะครับ เนื่องจากหน้าไม้เนี่ยทรงมันเหมือนกันหมดแหละ มันต่างกันตรงไหนรู้ป่ะ มันต่างตรงกลิ่น มันต่างตรงไหนรู้ไหม มันต่างตรงเสียง มันต่างตรงสัมผัส มันต่างตรง ลักษณะนิดเดียวของไม้มัน ซึ่ง เป็นร้อยเป็นพันตัวผม ผมจำไม่ได้จริงๆ จำไม่ได้ และที่สำคัญนะ ผมจะบอกให้ว่า อันนี้คือนิสัยเสียของผมอีกอันนึงนะ แต่ผมจะบอกว่า อืม แป๊บนึงนะ อ่า อืม ผมไม่มีความฝันอะไรตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดผมไม่มีความฝันอะไรละผมเหลือความฝันเดียวที่มันยังไม่ถึงเวลาสักที มันเลยทำให้ชีวิตผมเป็นงี้ ที่คุณข้างนอกด่าผมอยู่ว่าผมเป็นคนชั่วคนเลวขี้โกหก หรือว่าตอนที่ไปรายการพินิกกี้เขาจะช่วยตามหาคนโกงบ้านโกงสร้างบ้านทำไมผมไม่ทำ ถ้าคุณยังมองว่าผมเป็นคนเลวเพราะเหตุผลเนี่ยผมไม่เป็นไรผมเป็นคนเลวสำหรับพวกคุณก็ได้ ผมไม่เคยแจ้งความเพราะอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับอย่างเวลาโดนโดนโกงบ้านโดนโจรขึ้นบ้านอะไรเงี้ยคือโกงโกงบ้านก่อนผมโดนโกงจริงๆนะครับ ผมโดนโกงหลายอย่างมาก ผมไม่แจ้ง ไม่อะไรเนื่องจากว่า ถ้าผมแจ้งคนนี้ สิ่งที่เขาต้องไปทำคือต้องไปหลอกตังคนนี้เพื่อมาให้ผมต่อหรอ หรือลูกเมียที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้น ต้องมารับผลสิ่งที่ตัวเขาทำไปด้วย ผมก็เลยไม่แจ้งนี่คือตัวผมผมเป็นคนอย่างเงี้ยคนอื่นจะเป็นไงไม่เป็นไรนะครับอย่าเป็นอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างแต่ของผมคืออย่างนี้เพราะอะไร เพราะชีวิตผมไม่มีความฝัน ใดๆทั้งสิ้นแล้วที่ผมมีความสุขในทุกวันนี้คือการได้เห็นน้องๆเพื่อนๆคนรอบตัวมีความสุข แค่นั้นเองผมเลยไม่ได้ไม่ได้เนี่ยผมไม่ตามสิ่งนี้เพราะผมกลัวว่าคนอื่นจะต้องเสียมากกว่าผมให้มันเป็นบทเรียนของผมและคนอื่นก็จัดการกันแต่ณวันนี้มันมีสิ่งบางอย่างที่ผมต้องต้องหยุดต้องไม่ให้มันกระจายออกไปนะครับผมเลยรู้สึกว่าอ่ะวันนี้ครั้งแรกที่ผมครั้งหนึ่งที่ผมมีการแจ้งความไปรอบนี้นะครับผมก็ดำเนินการตามทางกฎหมายเนาะ เครื่องดนตรีนะครับ ผมจะบอกให้นะ จะกี่ร้อยกี่พันชิ้นนะครับเบ็ดตกปลานะครับ คุณฟังมันอาจจะดูไร้สาระนะเบ็ดตกปลาตกกุ้งแต่สำหรับคนสะสมคุณจะรู้ว่าราคามันไม่ได้ไม่ได้กิ๊กกอกเนาะ เป็นร้อยชิ้นนะครับทำไมมันถึงทุกอย่างมันเป็นเป็นหลายชิ้นได้หนึ่งอย่างที่ผมสะสมผมสะสมเป็นร้อยอัน ไม่ยากหรอกเพราะว่า โซนเนี้ยผมอยู่ช่วยสี่นะทะลุได้แค่นักคณิวาสยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดช่วยสี่ซอยสิบแปด เบ็ดตกปลา เบ็ดตกกุ้ง แอร์พัดลม เครื่องดนตรีโบราณ ไวโอลิน หลายร้อยตัว เชลโล ชิ้นใหญ่ๆ เครื่องดนตรีขิมหลายร้อยตัว เครื่องดนตรีอีกมากมายซอโบราณซอยซอแกะสลัก อีกมากมายกระเป๋าแบรนด์เนม ยี่ห้อที่พวกคุณใช้หลายๆใบ ผมจะบอกให้นะตรงนี้เลยนะว่า อ่ะ เงินสดด้วย เต็มเซฟน่ะ ไม่ต้องคิดไปตามมันหรอก สิ่งที่ผมจะบอกนะครับใครจะด่าผมเร็วก็เชิญด่าผมโง่ ก็เชิญฟังผมดีๆนะครับ เครื่องดนตรีเนี่ย มันอายุเยอะมากแล้วก็ หลายชิ้นเป็นของธรรมดาหลายชิ้นเป็นของที่มีมูลค่า เป็นของที่ผมหานาน เครื่องดนตรี มัน ถูกขายถูกขายไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ใครที่ ได้เครื่องดนตรีผมไปนะครับ ไม่ว่าจะเกรดดีไม่ดี เด็กๆที่ได้ไปคุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อไปผมจะบอกให้ว่าพวกคุณแค่บอกผมมาว่าคุณไป ไปซื้อ จากใครมาหรือพยายามติดต่อมาบอกแค่นั้นผมจะบอกให้ว่าเครื่องดนตรีนะครับทุกชิ้น ของสะสมผมเกือบทุกอย่าง ผม ไม่เอาคืนนะครับเพราะว่ามันจะไปอยู่กับเด็กที่ตั้งใจอยากใช้อยากเรียน คงขิมอะไรนะครับใครได้ไปก็ถือว่าเป็นคนที่ โชคดีไปก็เก็บไปเพราะว่าพวกคุณคงไม่ได้รู้หรอกว่าซื้อของโจรแต่ถ้าใครคิดว่าซื้อของโจรก็ก็คงมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะใครที่ได้ อะไรไปพวกนี้ก็เก็บรักษามันให้ดีนะครับเพราะว่าพวกคุณเก็บดีกว่าผมแน่นอน ดีใจกว่าได้คืนคือ ถ้าเด็กๆเอาไปตั้งใจเล่นซะ คนสะสมเอาไปสะสมซะ ไปเก็บซะ ผม อืม แค่ว่าก็ถ้าใจดีก็บอกผมหน่อยแล้วกันว่าซื้อมาจากไหนนั่นแหละแค่นั้นพอสิ่งที่ผมต้องการเบ็ดตกปลาลอกตกปลา ก็เอาไปเก็บกันดีๆแล้วกันสะสม แต่ว่า เดี๋ยวผมจะไปทำธุระแล้วนะ ฟังผมดีๆนะ ของทุกชิ้นนะครับผมไม่เคยหวงไม่เคยรู้สึกเสียดาย ไม่เคยรู้สึกว่าผมจะต้องตามหามันคืนนะครับ ผม ไม่ไม่ไม่แจ้งและมันมันแจ้งไม่ได้ด้วยเนื่องจากว่าผมจำลักษณะมันเป็นเป็นร้อยเป็นพันชิ้นผมคงไม่ได้มาจำว่าว่ามันลักษณะเป็นยังไง วันนี้ผมจะมาตามแค่ สิ่งของที่ ขอนั่งสบายๆหน่อยนะ มา ผมจะพูดถึงของที่มีมูลค่าทางจิตใจผมนะครับ เครื่องดนตรีผมเนี่ยชิ้นเดียวก็ อาจจะแพงกว่า มากๆอยู่แล้ว แล้วมันก็หลายร้อยชิ้น แต่ผมจะมาพูดถึงของบางสิ่งที่ผมใช้เวลาหามันนานมากนะครับ ผมศึกษาตั้งแต่ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ผมอาจจะเป็นเด็กที่โตกว่าคนอื่น แล้วก็ได้โอกาส สัมผัสสิ่งของต่างๆ มากมายมากกว่าคนอื่น ผมเรียนรู้ศึกษา เป็นสิบปีนะครับ จนกว่าที่ว่าผมจะได้ครอบครองมันแต่ละอย่าง ตั้งแต่ผมอายุยี่สิบสามนะครับ ผมก็เริ่มได้ครอบครองบางสิ่งอย่างนะครับ แล้วผมก็ใช้เวลาหามันนานมาก ผมเป็นผู้ไม่ชอบผิดคำพูดนะครับ ผมใช้เวลาหาของบางสิ่งบางอย่างนานมาก ผมใช้เวลาหาวันหนึ่งเนี่ยเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาห้าปี เจ็ดปี กว่าจะได้มันมาบางชิ้นนะครับ และมันยิ่งกว่านั้นคือสิ่งของบางอย่างเนี่ยที่ผม ได้มาเนี่ยมันเป็นการที่ผมขอร้องซื้อเข้ามานานมาก มันเป็นของที่คุณพ่อคุณแม่เขารักมาก มันเป็นของที่ ที่มันเป็นมรดก มันอายุเป็นร้อยปีนะครับ มันถูกส่งเป็นมรดกมาเรื่อยๆ จน มันมาจบที่ผม คนที่ตกลงว่าผม จะไม่ขายมัน วันที่ผมแม้แต่ไม่มีอะไรจะกิน ผมก็จะไม่ขายมัน แล้วผมก็จะดูแลมันให้ดีที่สุดตลอดไป แล้วก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันเป็นของสำคัญ แล้วก็เป็นของที่ผมไม่ได้อยากให้มันถูกกระจายไป สักเท่าไหร่ ขอเล่าก่อนแล้วกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเรื่องเล่าของแต่ละตัว ผมใช้เวลาในการหามันหลายปีจริงๆ ใช้เวลาในการตื้อ ครอบครัวของพวกเขาว่าผมอยากเอามาเก็บให้มันเป็นดีที่สุด อยากเอามารักษาไว้ อยากเอามาดูแล มรดกของพวกคุณ ผมจะเก็บมันอย่างดี และรักษามันให้นานที่สุด และผมจะไม่ขายมัน ผมมีการทำสัญญานะครับว่าผมจะไม่ขาย เพราะว่าเนื่องจาก บางคนเนี่ยผมตื้อจนเขาเสียชีวิต แล้วก็เป็นลูกเขาเนี่ยรู้ว่าผมอะ ติดต่อต้องการจริงๆ ก็เลยยอมให้ผมมาเก็บ บางคนเนี่ยเขาเก็บ เก็บมานานมาก เก็บใช้มานานมากจนเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าขายใครเลย จนกล้าขายให้ผม เพราะผมตื้อเขาเป็นสิบปี ผมตื้อเขาเป็นห้าปี ผมอยากได้จริงๆ เพราะผมรู้ว่าบางชิ้นเนี่ยมันเหลือชิ้นเดียวบนบนแทบจะเรียกว่า ในในไทยก็ได้ หรือเหลืออยู่สองชิ้นในไทยที่สภาพมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบนโลกในสภาพที่มันยังมีอยู่มันเหลืออยู่แค่ อยู่แค่กับผมเนี่ย ที่มันอยู่กับผม ผมเก็บมันอย่างดีนะครับของพวกนี้คุณ อย่าโทษผมอย่างเดียวเลยผมเก็บมันดีมากนะครับผมเก็บมันในเซฟอย่างดีมากๆนะครับของผมเป็นคนตลกช่วงตลกผมเป็นคนจริงจังช่วงจริงจัง ผมเป็นคนไม่อวดของที่ผมมีผมเป็นคนไม่อวดของที่ผมซื้อ ผมเก็บรักษามันอย่างดีหลายๆอย่างแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าว่าไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นและผมก็เก็บมันอย่างดีแล้วจริงๆนะครับผมมี บ้านหลายบ้านที่ผมต้องดูแลผมว่าก็อาจเป็นความสะเพร่าที่ผมดูแลไม่ทั่วถึง อืม ก็ย้ำอีกทีนะครับ เครื่องดนตรี กี่ร้อยกี่พันชิ้น ของโบราณอย่างอื่นไม่เป็นไร ใครได้ไปนะครับ มันก็คงคงก็คงจะเป็นคนที่เขาไม่รู้นะแล้วก็ซื้อไปให้ลูกของพวกเขาเล่นก็เก็บรักษามันต่อไปแค่ว่าถ้าใครพอทราบในโซนโชคชัยสี่อะไรนะก็แจ้งผมมาได้ว่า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 ซื้อจากใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยินดีด้วย มันก็เหมือนคนที่ ชอบไขว่คว้าหาเครื่องดนตรีแล้วก็ โอ้ฉันได้ฟุกมาในราคานี้โดยที่คุณ โดยที่คุณมีจิตใจบริสุทธิ์จริงไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่คุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องแล้วคุณเอาไป และเอาไป ออกสู่ตลาดอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ สำหรับโจรนะครับ ใครที่เอาไปนะผมจะบอกให้ว่า คุณก็รับสิ่งที่มันเตรียมเกิดขึ้นซะ ผมพูดจริงๆนะคุณเตรียมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ซะสิ่งของพวกนี้ ผมตกลงกับคนซื้อไว้แล้วว่าผมจะไม่ขายมันตลอดชีวิต ผมใช้เวลาหามันห้าปีสิบปี กว่าจะเจอชิ้นหนึ่ง ฟังไว้ดีๆนี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมรับ ส่วน ในประมาณหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับ ใคร ที่ ซื้อของผมไป ผมบอกก่อนว่าสิ่งสะสมอันนี้ของผมนะครับที่ผมยังเจอ ของหลายอย่างนะครับใบเซอร์ไม่มีเอกสารนะครับเนื่องจากว่าเป็นเครื่องดนตรีนะครับมันติดกับตัวไปแต่อะไรที่ผมควรแยกเอกสารผมแยกไว้นะครับก็ ใครที่ ผมไลฟ์อยู่ขอพูดกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง ได้สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่นู่นนะเนาะเดี๋ยวผมตามเขาเดี๋ยวเขาให้ผมเข้าไปที่ ตรงปากซอยเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเดี๋ยวผมขอไลฟ์สักห้านาทีเดี๋ยวผมไปขอบคุณมากครับ ฟังผมดีๆ ในผมของสะสมของผมของผมทุกอย่างนะครับถูกกฎหมายถูกต้อง เป็นของที่เกรดสะสม และผมเก็บอย่างถูกต้องทุกชิ้น ไม่มีสิ่งไหนผิดกฎหมายเนื่องจากตอนนี้ทางตำรวจได้ตรวจสอบบ้านผมทั้งหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ผมยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้งหมดนะครับของที่ผมต้องการตามคือของที่ผมยังเจอเอกสารมันอยู่ ก็ใครที่ซื้อปืนของผมไปนะครับในอาทิตย์นี้เครื่องดนตรีเครื่องดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมาคืนผมแค่บอกว่าใครเป็นคนขายคุณแต่สิ่งที่มันมีมูลค่าทางจิตใจผมนะครับเพราะว่าผมตกลงกับคนซื้อไว้แล้วว่ามันเป็นมรดกของคุณพ่อคุณแม่คุณผมจะเก็บมันไว้จนกว่าผมจะตายเอามาคืนผมซะผมพูดจริงๆใครที่ซื้อปืนผมไปนะครับในหนึ่งอาทิตย์นี้ปืนเก่าสะสมเกรดที่เล็กๆขนาด หกจุดสามห้า จุดสองสอง จุดสองสอง ช็อตหรือเป็นปืนยุคสงครามโลกนะครับอายุร้อยปีขึ้นไปผิวนิกเกิลผิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเห็นที่มันแปลกๆผ่านตาในอาทิตย์นี้หรือใครที่ซื้อไปผมบอกคุณว่ามาคืนผมซะผมมีสัจจะพอสิ่งที่ผมจะทำกับคุณคือผมจะไม่เอาเรื่องพวกคุณใครที่ซื้อไปนะครับเอามาคืนผมซะผมมีสัจจะพอผมจะไม่เอาเรื่องพวกคุณส่วนคนที่มางัดมาเอาของจากบ้านผมไปคุณเตรียมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเองครับผมผมพูดจริงใครติดตามผมน่าจะทราบจริงนะครับว่าผมมีสัจจะต่อคำพูดจริงอืมเนื่องจากมันไม่เหมือนสิ่งของอื่นๆอันนี้มีมูลค่าทางจิตใจผมมากๆและผมตกลงกับคนซื้ออย่างถูกต้องทุกอย่างถูกกฎหมายหมดและผมสัญญาไว้แล้วว่าผมจะดูแลมันให้นานที่สุดความสับเพร่าของผมคือผมอาจจะไม่ได้เข้ามาเช็คบ่อยเกินก็นั่นแหละผมผิดเองในบางเรื่องแต่ฟังดีๆนะครับผมย้ำอีกทีใครที่ซื้อไปในอาทิตย์นี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่ผมจะไปพบคุณหรือที่เขาจะต้องทำงานไปพบคุณก็เอามาคืนผมซะผมจะไม่เอาเรื่องพวกคุณจริงๆส่วนคนที่มาขโมยก็รับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไปอืมขอบพระคุณทุกคนครับขออนุญาตไปทำธุระนิดนึงผมย้ำอีกทีนะทุกอย่างของผมถูกต้องถูกกฎหมายผมชอบสะสมชิ้นเล็กๆอายุร้อยปีที่มันถูกอยู่ตั้งแต่ยุคร้อยปีขึ้นไปอยู่ในยุคสงครามบ้างหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สืบทอดมรดกมรดกมาจนมาตกที่ผมผมก็เก็บรักษาไว้นะครับผมชอบอะเนาะชอบหลายอย่างก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวก่อนขอให้เป็นวันที่ดีหลายๆคนครับผมรักทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตเจอกันเนาะคุยเล่นกันน่ารักน่ารักสบายๆก็ขอโทษที่อาจจะเป็น อ่า มุมมองบางมุมมองที่ใครไม่ใครหลายคนไม่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะครับ ก็ อืมก็ก็ก็อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ขอโทษในความผิดพลาดของตัวผม แล้วก็ ผมจะจัดการในบางเรื่องให้ถึงถึงที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเราหาเวลาเจอกัน อืม